ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่560บนท้องฟ้าร่างเทพสุริยะนิรันดร์กับสัตว์ปีศาจโลหิตปะทะกัน พลังคล้ายกับการปะทะของอุกกาบาตทำให้เกิดเสียงดังสนั่นปุ้งปังและพลังที่ออกมานั้นทำลายภูเขาเป็นลูกๆมิติโดยรอบก็พังทลาย สัตว์ปีศาจคำรามอีกครั้งจนแก้วหูแทบจะแตกมันฟาดพองลงไปยังร่างเทพสุริยะ แต่ทันใดนั้นหอกสีม่วงก็ปะทะกับพองขนาดยักษ์จนเกิดเป็นประกายไฟและดีดพองกลับไป ทว่าสัตว์ปีศาจก็ดุร้ายมากขึ้นฟาดพองแบบไม่ยั้งนับครั้งไม่ถ้วน โจมตีไปยังร่างเทพสุริยะนิรันดร์ ร่างเทพสุริยะนิรันดร์ก็เปล่งแสงสีทองขึ้นมาและใช้หอกในมือนั้นปะทะกับพองจนแผ่นดินสะเทือน มองภาพยักษ์สองตัวปะทะ ดวงตามู่เฉินก็วูบวาบ ก่อนจะทะยานไปหาเซี่ยมัว สัตว์ปีศาจตัวนั้นไม่ธรรมดาต้องใช้เวลาจัดการอยู่บ้างแต่การจะชนะต้องจับตัวผู้นำตราบใดที่เซี่ยมัวพ่ายแพ้สัตว์ปีศาจจะหยุดการต่อสู้ เมื่อเห็นมู่เฉินโจมตีเซี่ยมัวบอกว่าไม่มีร่างดวงจิตและร่างเทสวรรค์แกคิดว่าตัวเองจะสู้กับข้าได้หรือรนหาที่ตายสิ้นดี เมื่อไม่มีทักษะเหล่านั้น มู่เฉินเป็นเพียงจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม ขณะที่เซี่ยมัวเหนือกว่าผู้บัญชาการทั่วไป พลังของเขา ดูห่างจากจอมปีศาจโลหิตอยู่บ้างก็เป็นปกติที่เขาจะไม่กลัวมู่เฉิน เขาจึงก้าวเท้าออกไปเมื่อเห็นมู่เฉินโจมตี ปรากฏตัวตรงหน้าร่างกายเขาเริ่มสั่น ก่อนจะเริ่มพองตัวและฟาดหมัดลงไป กำปั้นวาดลงมามิติก็แตกเป็นเสียงปล่อยพลังน่ากลัวออกมาร่างกายทรงพลังจริงๆหมัดโลหิตขยายใหญ่ขึ้น เมื่อรู้สึกถึงพลังนั้นมู่เฉินก็จ้องผลึกแสงกวาดออกมา คือหลิงแผ่กระจายจากร่างกายราวกับกระแสน้ำ มู่เฉินกำหมัดและชกออกไปอีกครั้งเสียงคำรามของมังกรก็ดังวิญญาณมังกรแท้จริงบินไปบินมาบนแขนของมู่เฉินเชื่อมต่อกับกรงเล็บของมันกับนิ้วของมู่เฉินไว้ทำให้พลังเพิ่มระดับขึ้น หมัดและฝ่ามือปะทะกันมิติก็เกิดการระเบิดกลายเป็นหลุมดำ ร่างของเซียมัวกับมู่เฉินสั่นและถอยกันไปคนละหลายก้าวพลังกายของมันทรงพลังเหมือนกันหรือ ความตกใจเนี่ยเกิดบนใบหน้า ความแข็งแกร่งของร่างกายมู่เฉินอยู่เหนือความคาดหมายของเขา ทว่าเขาไม่กลัวเพราะเขารู้สึกได้ว่า ถือไพ่เหนือกว่าเล็กน้อยในการปะทะกันเมื่อคู่นี้ เซียมัวพูดขึ้น ไม่ปล่อยมู่เฉินได้พักหายใจเขาโจมตีอีกครั้งหนึ่งเขาต้องการจัดการมู่เฉินให้เร็วขณะร่างดวงจิตและร่างเทพสุริยะนิรันดร์กำลังถูกดักเอาไว้ เผชิญหน้ากับการโจมตีดุดันของเซี่ยมัวสายตามู่เฉินเปลี่ยนไป ผลึกแสงปรากฏจากร่างกายพร้อมกับวิญญาณมังกรแท้จริง เขาปลดปล่อยคลื่นหลิงและพลังกายไปถึงขีดสุดเขาสัมผัสได้ว่าเสี่ยมัวแข็งแกร่งกว่าผู้บัญชาการปีศาจโลหิตคนอื่นเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งสุดเท่าที่เขาเคยเจอมาภายใต้ระดับเทียนจื้อจุน ครั้งนี้การต่อสู้ยากแล้วจริงๆเหล่าจอมยุทธก็เฝ้าดูฉากนี้ การเผชิญหน้าของสามสนามทำให้พวกเขารู้สึกหนังหัวชาไปหมด การต่อสู้ระดับนี้เพียงแค่พวกเขาได้รับผลกระทบก็จะตายคาที่ จักรพรรดินี ท่านเทพดูเหมือนจะถูกยับยั้งโดยผู้บัญชาการใหญ่ปีศาจโลหิตนะ จอมยุทธชั้นแนวหน้านั้นพูดขึ้น พวกเขาวิตกกังวลขณะมองมู่เฉินตัวจริงเสี่ยมัวเหมือนจะกุมความได้เปรียบและควบคุมมู่เฉินด้วยพายุการโจมตี แม้ไปซูซูจะกำหมัดแต่ท่าทีดูสงบ นางติดตามมู่เฉินในช่วงเวลาที่ผ่านมารู้ว่าอีกฝ่ายยังมีไพ่ตายอีกใบที่ยังไม่ได้ใช้กำลังรอโอกาสที่จะใช้ การต่อสู้ในระดับดังกล่าวเป็นการต่อสู้ที่เสี่ยงดูว่าใคร จะแสดงข้อบกพร่องออกมาก่อน ภายใต้สายตาวิตกกังวล การต่อสู้ของมู่เฉินและเซี่ยมัวก็ยิ่งทวีความรุนแรง เมื่อความได้เปรียบของเซี่ยมัวชัดเจนมากขึ้น สมาชิกเผ่าเซี่ยเสียในภูเขา ก็เริ่มส่งเสียงเชียร์โห่ร้องดีใจมู่เฉินและเซี่ยมัวแลกกระบวนท่ากัน คลื่นหลิงนั้นแผ่วพราวขณะแสงสีแดงเข้มพวยพุ่งออกมาปกคลุมขอบฟ้า แต่ตอนนั้นเองที่รอยยิ้มน่ากลัวปรากฏบนริมฝีปากของเซี่ยมัว ก่อนลำคอเขาจะบิดเป็นเกลียว จากนั้นก็ยื่นออกมาราวกับงูแม่เบี้ยพุ่งกัดที่คอมู่เฉินแต่ในวินาทีนั้นมู่เฉินก็เอียงศีรษะทำให้สุดท้ายกัดลงบนหัวไหล่เลือดสาดกระเซ็นข้าจะดูดแกให้แห้งเสี่ยมัวหัวเราะเยาะ แต่ในตอนนั้นเองรอยยิ้มของมู่เฉินนั้นก็ปรากฏเขาสะบัดมือเจดีย์ผลึกแก้วก็บินมาห่อหุ้มร่างทั้งสองเขารู้ดีว่าหากต้องการเอาชนะต้องใช้วิชาเจดีย์8องค์ทว่าเสี่ยมัวว่องไวกว่าเขา จึงเป็นไปไม่ได้จะดักจับและลากเข้าไปในเจดีย์เมื่อเจดีย์ครอบลงมาเสี่ยมัวก็ตกใจเขารู้สึกได้ถึงความไม่สบายใจพยายามจะถอนเขี้ยวแต่เขาก็ตกใจเมื่อพบว่าเนื้อมู่เฉินนั้นยึดเขี้ยวเขาไว้ไม่ว่าเขาพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถถอนออกได้สถานการณ์ยันกันนี้ทำให้เจดีย์พุ่งลงมาห่อคุ้มทั้งสองไว้ และภายในเจดีย์ มู่เฉินก็รีบถอยออกมา โดยไม่ได้สนใจเลือดที่ไหล เขายิ้มให้กับเซี่ยมัวก่อนจะโบกมือของเหลวจื้อจุนก็ไหลออกมามีความผันผวนของคลื่นหลิงขนาดยักษ์กระจายไปทั่วเจดีย์ ครั้งนี้มู่เฉินนำของเหลวจื้อจุนออกมา80ล้านหยด เขารู้ว่าเซี่ยมัวทรงพลัง ในเมื่อเขาตัดสินใจจะออกกระบวนท่าก็ต้องทำความสะอาดให้หมดจดกระแสน้ำก็พุ่งผ่าน มู่เฉินก็เริ่มเปลี่ยนตาประทับในมือล่างส่วนบนของภาพปีศาจทั้ง8ก็ยื่นออกมาจากกำแพง พวกมันอ้าปากกลืนของเหลวจื้อจุน วิชาเจดีย์8องค์แสงเจดีย์ล้างปีศาจ ไอเยือกเย็นรวมตัวกันในสายตาเขา ขณะเขาออกกระบวนท่าในเจดีย์ ภาพร่างปีศาจทั้ง8ก็ยื่นนิ้วออกไปที่เซี่ยมัวก่อนลำแสง8สายจะโจมตีออกไป เมื่อลำแสงทั้ง8ถูกยิง ใบหน้าเซี่ยมัวก็เปลี่ยนไปด้วยความหวาดกลัวเห็นชัดว่าเขารู้สึกถึงความตายจากกระบวนท่านี้ให้ตายเถิดเจ้านี่มีทักษะแบบนี้ด้วยหรือ เสี่ยมัวก็สาปแช่งขณะวาดตาประทับ แสงสีแดงเข้มก็พุ่งออกมาก่อตัวเป็นลูกกลมสีแดงเข้มล้อมรอบตัวเขา ลำแสงทั้ง8ยิงเข้าถึงลูกแสงทะลุผ่านสิ่งกีดขวางเข้าโจมตีเสี่ยมัวในพริบตาเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นขณะร่างเสี่ยมัวระเบิดเลือดสาดกระเซ็นสมกับเป็นพลังอำนาจของวิชาเจดีย์8องค์ วิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอด36กระบวนท่าในตำนาน พอเห็นภาพนี้ตัวมู่เฉินสะบัดมือผลึกคือลิงห่อหุ้ม กลายเป็นลูกกลมภายในมือเมื่อก้มมองลูกกลมนั้นเขาเห็นว่าใบหน้าเสี่ยมัวเผยท่าทีเลวร้ายก่อนจะเริ่มจางหาย รัศมีของมันหายไปชายคนนี้เป็นตัวปัญหาจริงๆเขาเงียบก่อนจะกำมือทำให้ผลึกทรงกลมแตกเป็นเสียงเขารู้ว่าเสี่ยมัวไม่ได้ถูกฆ่าแต่อีกฝ่ายใช้ทักษะลับหลบหนีไป ทว่าแม้เขาจะหนีทันแต่ร่างกายถูกทำลายพลังในการต่อสู้ลดลงอย่างมากไม่ว่ามันจะทำอะไรข้าต้องไปจัดการกับผู้บัญชาการปีศาจโลหิตอีก2คนก่อน ร่างมู่เฉินทะยานออกจากเจดีย์ตราบใดที่เขาจัดการผู้บัญชาการปีศาจโลหิตอีก2คนได้การใช้วิชาสามพิสูจน์จัดการกับเสี่ยมัวก็จะเป็นเรื่องง่ายส่วนลึกของภูเขาเสี่ยมัวในช่วงเวลาเดียวกันกลุ่มเลือดสีแดงรวมตัวกันกลายเป็นภาพเงา นี่คือเสี่ยมัวที่มู่เฉินเพิ่งจัดการไป ยามนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสร่างกายจึงดูเป็นภาพลวงตามาก เขามองออกไปนอกภูเขาพร้อมกับความหวาดกลัว ไอเวรนั่นมีกระบวนท่าที่ทรงพลังแบบนี้ด้วย เขารู้สึกหวาดกลัวกับพลังของภาพปีศาจทั้ง8ในเจดีย์ หากไม่ใช่เพราะเขาทิ้งร่างครึ่งหนึ่งไว้ในอเวจีโลหิตเขาก็คงถูกฆ่าตายไปแล้วแต่ถึงแบบนั้นเขายังได้รับบาดเจ็บหนักความสามารถในการต่อสู้ก็หายไป แม้เขาจะหนีจากการต่อสู้ได้ชั่วคราวแต่มู่เฉินจะจัดการกับผู้บัญชาการที่เหลืออีก2คน คงใช้เวลาไม่นานก่อนทั้งสองคนนั้นจะแพ้ ตอนนี้พวกเขาไม่ได้เปรียบในการต่อสู้อีกต่อไป สายตาเขามองไปยังไข่สีแดง ลวดลายที่น่ากลัวเต้นยุบยับราวกับกำลังหายใจ เจ้านั่นผิดประหลาดมากเพื่อจัดการกับมันต้องเร่งความเร็วในการถือกำเนิดของจอปีศาจเสียมัวหายใจลึกๆก่อนกัดฟัน เสียงสะท้อนออกไปจากนั้นรอบๆก็มีสมาชิกเผ่าเสียเสียนับไม่ถ้วนออกมาและสังเวยตัวเองในอเวจีรีดราวกับถูกควบคุม ร่างแต่ละร่างละลายทันทีที่สัมผัสกับมหาสมุทรสีแดงนั้น จอมยุทธเผ่าเซี่ยเสียกระโดดเข้าสู่อเวจีโลหิตอย่างต่อเนื่อง คนแล้วคนเล่าลวดลายบนเปลือกไข่ที่น่ากลัวก็เริ่มเรืองแสงรอยแตกเริ่มปรากฏอย่างเงียบๆนอกภูเขาเซี่ยมัวทันใดนั้นเจดีย์ผลึกแก้วก็เริ่มสั่นก่อนจะเริ่มหดตัว ร่างเงาก็ปรากฏในสายตาทุกคน นั่นท่านเทพ เมื่อไปสู่ก็เหล่าจอมยุทธในโลกเห็นภาพนั้นพวกเขาก็ส่งเสียงชัยโยโห่ร้องความยินดีกระจายไปทั่วพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการต่อสู้ระหว่างมู่เฉินและเซี่ยมัวจะจบลงเร็วแบบนี้ เทียบกับเสียงโห่ร้องนั้นฝั่งภูเขาเซี่ยมัวกลับตกอยู่ในความเงียบความตกใจและหวาดกลัวปรากฏบนใบหน้าของสมาชิกเผ่าเซี่ยเสีย พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าผู้บัญชาการใหญ่ที่แข็งแกร่งสุดในเผ่าจะแพ้กับมู่เฉิน ทว่ามู่เฉินไม่ได้ใส่ใจกับความตกใจนั้น สายตาเขามองไปยังส่วนลึกของภูเขาเซี่ยมัว ยามนี้เขาสัมผัสถึงรัศมีของเซี่ยมัวไม่ได้อีกต่อไปชัดว่าเป็นเพราะอีกฝ่ายซ่อนตัวไว้ ฉากนี้ไม่ได้ทำให้มู่เฉินนั้นรู้สึกดีกับรู้สึกไม่สบาย ไม่ว่าอย่างไรต้องจัดการผู้บัญชาการปีศาจโลหิตอีก2คนที่เหลือก่อนสายตามู่เฉินก็วูบวาบก่อนทะยานไปยังสมรภูมิรบอื่นไม่ว่าเซี่ยมัวจะทำอะไรเขาต้องกำจัดผู้บัญชาการปีศาจโลหิตอีก2คนก่อน ด้วยวิธีนี้เขามุ่งเน้นไปที่การต่อสู้กับเซี่ยมัวได้สมรภูมิที่มู่เฉินไปนั้น มีรัศมีจันยี่พวยพุ่ง พร้อมกระดักจับผู้บัญชาการปีศาจโลหิตไว้เมื่อมู่เฉินปรากฏตัวเหนือมหาสมุทรนั้นใบหน้าผู้บัญชาการปีศาจโลหิตเปลี่ยนไป มู่เฉินปรากฏที่นี่หมายความว่าผู้บัญชาการใหญ่ล้มเหลวเป็นไปได้ยังไงกันเขาคำรามออกมาเสี่ยมัวแข็งแกร่งขนาดนั้นยังแพ้ พวกเขาแพ้กับจอมยุทธที่อยู่ในขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มได้อย่างไร แต่ไม่ว่าจะตกใจแค่ไหนมู่เฉินโบกมือทีหนึ่งร่างเทพสุริยะนิรันดร์ก็ปรากฏรหัสเทพอมตะก็บินออกมา เขาเลือกจะไม่ใช้วิชาเจดีย์8องค์เนื่องจากต้องใช้ของเหลวจื้อจุนจำนวนมาก บวกกับการรวมตัวของมู่เฉินชุดดำก็เพียงพอจะปราบผู้บัญชาการปีศาจโลหิตได้แล้วอย่างที่คิดไว้เมื่อร่างหลักมู่เฉินเข้าร่วมศึกผู้บัญชาการปีศาจโลหิตก็พ่ายแพ้ เขาถูกรัศมีจันยี่โถมใส่ ก่อนหอกสีม่วงทองจะแทงทะลุหน้าอกทำลายร่างกายและพลังงานทั้งหมดหลังจากจัดการผู้บัญชาการปีศาจโลหิตคนนี้ร่างหลักและร่างรองทะยานเข้าสู่สมรภูมิซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างมู่เฉินชุดขาวกับผู้บัญชาการปีศาจโลหิตอีกคนแต่เมื่อผู้บัญชาการปีศาจโลหิตเห็นร่างหลักและร่างรองของมู่เฉินเข้ามา ใบหน้าเขาก็เริ่มซีดเพราะเขารู้ดีว่าตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายจะหลบหนี เขาจึงกัดฟันร่างกายก็ขยายใหญ่ขึ้นเตรียมตัวจะระเบิดเสียงระเบิดดังคล้ายกับดวงอาทิตย์สีแดงลอยคว้างอยู่บนท้องฟ้า ราวกับว่าต้องการจะกลืนกินทั้งสวรรค์และโลก แต่ก่อนมันจะกระจายออกไป มู่เฉินก็สะบัดมือ เจดีย์ก็ทะยานออกไป แสงในเจดีย์ห่อหุ้มเปลี่ยนแสงสีแดงให้กลายเป็นผนึก ร่างก็ร่วงตกจากท้องฟ้าขณะผลึกสีแดงนั้นตกลงมา ลำแสงสีแดงก็พุ่งไปยังทิศทางของภูเขาเซี่ยมัว คิดจะไปไหนแต่ขณะมันบินออกไป มู่เฉินก็ปรากฏตัวตรงหน้าแสงผลึกแล่นป๊าบในมือห่อหุ้มเอาไว้ดักเอาไว้ในอัญมณีสีแดงเข้ม ใบหน้าสิ้นหวังของผู้บัญชาการปีศาจโลหิตปรากฏขึ้นบนอัญมณีนั้นแต่เขาไม่ได้ใจอ่อนและกำมือแน่นพร้อมบทขยี้อย่าเพิ่งได้ใจไปเลย เมื่อไรที่จอปีศาจของพวกข้าถือกำเนิดแกทุกคนต้องตายแน่ เมื่อเห็นว่าไร้ประโยชน์ที่จะหลบหนีแล้ว เสียงก็ดังขึ้นมาหลังจากบทขยี้อัญมณีมู่เฉินก็โยนออกไปอย่างไร้ความรู้สึก การต่อสู้จบลงโดยผู้บัญชาการปีศาจโลหิตทั้งสามถูกกำจัดในกำมือเขา ชาวโลกณเวลานี้ส่งเสียงโห่ร้องและคุกเข่าลงผู้บัญชาการปีศาจโลหิตกดหัวพวกเขาเอาไว้มานานมากไม่ว่าพวกเขาพยายามต่อต้านอย่างไรก็ไม่ต่างจากมดปลวกที่ถูกเหยียบตาย แต่ตอนนี้ผู้บัญชาการปีศาจโลหิตทั้งหมดถูกสังหารโดยท่านเทพหมายความว่าโลกของพวกเขาได้รับอิสรภาพแล้ว ทว่าไปซูซูเห็นท่าทีมู่เฉินไม่ปกติก็เลยถามว่าท่านเทพมีอะไรผิดปกติหรือไม่ ผู้บัญชาการใหญ่ไม่ได้ตายมันหนีไปได้ ตัวเขามองไปยังภูเขาขณะเขาพยายามค้นหา เมื่อไปซูซูได้ยินก็บอกว่าภูเขาเซี่ยมัวเป็นกองบัญชาการของเผ่าเซี่ยเสียถ้าผู้บัญชาการใหญ่หนีไปมันต้องมุ่งหน้าไปที่นั่นแน่ตัวมู่เฉินก็มองไปยังภูเขาเซี่ยมัวพร้อมกระแสงเยือกเย็นเขาสะบัดมือเจดีย์ทะยานออกมาขยายขนาดเป็นแสนวาจัง ก่อนมันจะลอยอยู่เหนือภูเขาเซี่ยมัว ฉากนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนตกใจกระทั่งสมาชิกเผ่าเซี่ยเสียก็ตื่นตระหนกขนาดหนีกันเจ้าละวันมู่เฉินและร่างรองทั้งสองสร้างตาประทับคือหลิงก็เทลงไปในเจดีย์ก่อนผลึกแสงจะบีบลงไปห่อหุ้มภูเขาเซี่ยมัว เมื่อผลึกแสงบีบลงมาสมาชิกเผ่าเซี่ยเสียที่สัมผัสโดนก็หดตัวกลายเป็นผนึกแก้ว เสียงผลึกแก้วล่วงหล่นดังสะท้อนจากภูเขา ในส่วนลึกผู้บัญชาการใหญ่ปีศาจโลหิตเฝ้าดูสิ่งนี้ใบหน้าก็เปลี่ยนไป เขารู้สึกได้ว่าผลึกแสงกำลังจะทะลุผ่านภูเขาใช้เวลาอีกไม่นานก็จะมาถึงที่นี่ข้าต้องเร่งแล้วเสี่ยมัวมองไปยังไข่สีแดงจำนวนรอยแตกเพิ่มขึ้นและเกิดความผันผวน เขากัดฟันแล้วปล่อยเสียงร้องอีกครั้ง จอมยุทธเผ่าเสียเสียก็เพิ่มความเร็วพุ่งลงสู่ห้วงอเวจีเพื่อให้พลังงานแก่ไข่ใบนั้น มู่เฉินมองที่ภูเขาแม้เขาจะอยู่ในความสับสน แต่เสี่ยมัวก็ยังไม่แสดงตัว มู่เฉินก็คิดทันใดนั้นม่านตาเปลี่ยนไปเนื่องจากเขารู้สึกได้ถึงความผันผวนที่น่ากลัวซึ่งมาจากส่วนลึกของภูเขาใบหน้ามู่เฉินเปลี่ยนไปหลายส่วนจากนั้นก็วาดตาประทับด้วยมือข้างเดียว เสาผลึกขนาดหมื่นจ้างพุ่งออกมาเล็งเป้าไปที่ความผันผวนนั้นแม้เขาจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ด้วยความระมัดระวัง เขารู้ทันทีว่าต้องทำลายให้ได้เสี่ยมัวสัมผัสได้ใบหน้าเปลี่ยนไปเขามองที่เสานั้น น้ำคุเลือดนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากเวจีโลหิตก่อตัวเป็นปราการล้อมรอบบริเวณเอาไว้ เมื่อเสาผลึกกระแทกกับกำแพงทำให้เกิดคลื่นกระจายออกไป แต่เนื่องจากพลังของกำแพงมาจากอเวจีโลหิตจึงสามารถต้านทานการโจมตีได้ไม่ได้แตกเป็นเสี่ยงๆเจอแล้วดวงตามู่เฉินเปลี่ยนไปเขาหมุนเวียนเจดีย์โดยไม่ลังเลทันใดนั้นจำนวนผลึกนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกไป พายุม่วงสร้างหายนะในอเวจีโลหิต เมื่อเสี่ยมัวนั้นเห็นปากกาเลือดอ่อนลงใบหน้าก็ดูน่าเกลียด เขาไม่คิดว่ามู่เฉินจะเด็ดเดี่ยวถึงขนาดใช้พลังทั้งหมดทำลายความไม่แน่ใจ เสี่ยมัวก็มองไข่สีแดงนั้นแม้จะถูกปกคลุมด้วยรอยแตกแต่ยังไม่ฟักออกมาดูเหมือนจะขาดอะไรบางอย่าง ใบหน้าเสี่ยมัวเปลี่ยนไปสุดท้ายเขาเงยหน้าขึ้นไอ้สารเลวในเมื่อแกพยายามล้างบางเผ่าเสี่ยเสียข้าใช้แกเป็นเครื่องสังเวยคนแรกให้กับจอมปีศาจของเรา เขาพูดจบร่างก็ระเบิดกลายเป็นเลือดมากมายเติมเต็มพลังให้กับไข่ ในเวลาเดียวกันนั้นตัวมู่เฉินสัมผัสได้ว่า เสาผลึกนั้นทำลายปราการป้องกันได้ อึดใจต่อมาก็เกิดการระเบิดรุนแรงจากภายในเวจีโลหิตขณะพังทลาย ในเวลานั้นไข่สีแดงเข้มทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าลอยอยู่บนยอดเขาเซี่ยมัวเมื่อมองไปที่ไข่ใบนั้นม่านตามู่เฉินเปลี่ยนไปภัยคุกคามที่เขารู้สึกได้ทำให้เขาขนลุกจากนั้นเขาหมุนเจดีย์โดยไม่ลังเลแล้วเสาผลึกดุร้ายก็พวยพุ่งออกมากระแทกกับไข่ แต่จังหวะที่กำลังจะตีไข่ก็แตกออก มือที่ซีดเซียวข้างหนึ่งก็บดขยี้เสาผลึกนั้น โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ